สวัสดีครับ พบกับอู่ต่อรถยกช่างเป็ดอีกตามเคยนะครับ วันนี้เราให้ดูงานสีเรานะครับ ส่งงานลูกค้าที่เรียบร้อยนะครับ รอลูกค้ามารับรถนะครับ ดูสีที่เราใช้นะครับ เป็นสีอย่างดีนะครับ ความเงาฉ่ำนะครับผมใครที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับ เบอร์โทรศัพท์ 0883179284 นะครับ คันนี้ทำสีทั้งคันจบไป 10,000 บาทนะครับทำสีทั้งคันจบไป 10,000 บาทนะครับ รถมาสีขาวอยากจะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองนะครับ เราลอกสีใหม่ทิ้งให้หมดนะครับ เงาฉ่ำนะครับ 10,000 บาทจบเลยนะครับ ความเงานะครับ นี่ครับผมรถลูกค้ามาสีขาวเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับ เบอร์โทรศัพท์ 0883179284 นะครับ ช่างเป็ดรถยกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานสีงานเครื่องนะครับ เรารับทำหมดทุกอย่างนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เบอร์โทรศัพท์ 0883179284 นะครับ มีบริการรับรถถึงหน้าบ้านคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก่ารถใหม่ เราดูแลให้ไว้ใจช่างเป็ดทำด้วยใจนะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับผม ใครที่สนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0883179284 นะครับ คันนี้จบงานนะครับ รอส่งงานลูกค้านะครับ รอลูกค้ามารับรถนะครับ เรามาให้ดูกันก่อนนะครับ ว่างานเราออกมาแบบสวยนะครับผมแบบเนียบๆให้นะครับผมรถเก่ารถใหม่เอาเข้ามาครับ คันนี้ 10,000 บาทนะครับ จบเลยนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะเปลี่ยนสีรถยนต์ หรือว่ารถของท่านใช้ไปนานๆ แล้วสีลอกสีเก่าอยากจะทำใหม่นะครับ ติดต่อช่างเป็ดได้เบอร์โทรศัพท์ 0883179284 นะครับ ไม่ว่ารถท่านจะอยู่ที่ไหนนะครับ ช่างเป็ดรับรถถึงหน้าบ้านคุณได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เรามาให้ดูคร่าวๆนะครับ ประกอบเสร็จแล้วรอลูกค้ามารับรถนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ